ถ้าคุณเชื่อว่าไม่มีโอกาส คุณจะไม่มีวันรวย แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าโอกาสมีเยอะแยะเต็มไปหมด คุณจะสร้างมันมาได้ด้วยตัวเองค่ะ หนึ่งในความแตกต่างของคนรวยและคนธรรมดาทั่วไปนะคะ ก็คือเรื่องของวิธีการมองโลกค่ะ สำหรับคนที่มีแนวคิดแบบ ScarcityMindset นะคะ เขาจะมองว่าทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยมันมีอย่างจำกัดค่ะ แต่ในขณะที่คนรวยที่มีความคิดแบบ AbundanceMindset นะคะ เขาจะมองว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีเยอะแยะเต็มไปหมด สามารถจะคว้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแหวนจะพาทุกคนนะคะไปสังเกตค่ะ วิธีแนวคิดทั้งสองวิธีนะคะ รวมถึงการพัฒนาอย่างไรไปสู่ AbundanceMindset ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับ ScarcityMindset และ AbundanceMindset ก่อนค่ะสำหรับ ScarcityMindset นะคะ ก็คือการที่มองว่าทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ซึ่งจะทำให้กังวลในเรื่องของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้นะคะ รวมถึงมีการแข่งขันกันฉุดกันลงค่ะ ในขณะที่ AbundanceMindset นะคะ เชื่อว่าโอกาสเนี่ยมีอยู่มากมายค่ะ สามารถแบ่งปันกันได้ รวมถึงมองหาการสร้างมูลค่าเพิ่มของโอกาสนั้นๆได้ค่ะ ยกตัวอย่างสำหรับคนที่มีแนวคิดแบบ ScarcityMindset นะคะ เขาก็จะมองว่า มักจะระวังค่ะว่างานที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี รวมถึงเก็บงานนั้นไว้จนทำให้โอกาสบางอย่างเนี่ยหลุดลอยไปค่ะ แต่คนที่มีแนวคิดแบบ AbundanceMindset เนี่ยเขาจะแบ่งปันข้อมูลค่ะ และก็แชร์ประสบการณ์ส่วนที่ตัวเองมีนะคะ จนทำให้มีการที่เขาเนี่ยได้แนะนำต่อ รวมถึงขยายลูกค้าได้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าตัวอย่างมุมมองการเงินของทั้งสองแบบเนี้ยเป็นอย่างไรนะคะสำหรับ ScarcityMindset นะคะ ก็มักจะเป็นเรื่องของการที่แบบกลัวว่าการลงทุนมันจะขาดทุนค่ะ ก็เลยนำเงินลงทุนไปลงทุนน้อยค่ะ เพราะว่ากลัวขาดทุนนั่นเอง ซึ่งจะทำให้เสียโอกาสในเรื่องของการลงทุนบางอย่างนะคะ รวมถึงเมื่อมองเห็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะ ก็จะไม่กล้าทำค่ะ เพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จแบบเขาค่ะ แต่ในมุมมองทางการเงินของคนที่เป็นแบบ AbundanceMindset นะคะ เขาจะมองว่าการลงทุนนะคะ มันมีโอกาสที่มันจะมีความเสี่ยงและตลาดผันผวนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการลงทุนของเขาเนี่ย เขาจะลงทุนตามทรัพยากรที่เขาเนี่ยมีณวันนั้นค่ะ และเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้เกรงกลัวว่ามันจะเกิดการขาดทุนหรือไม่นะคะ อย่างเช่นการที่ทำ ดี ซี เอ ในการลงทุนค่ะ เพราะเชื่อว่าเวลาเนี่ยจะสามารถที่จะเรียกคืนเงินต้น และเรียกคืนกำไรทั้งหมดกลับมาได้ค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือการแชร์ความรู้ค่ะ โดยที่ไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการที่ได้แชร์ความรู้ได้แบ่งปัน และการสร้างเครือข่ายเนี่ย ก็จะทำให้เขาเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะคะ คุณหนึ่งลงทุน ห้าร้อย บาทต่อเดือนในกองทุนดัชนีค่ะ และก็แม้ว่าตลาดจะผันผวนนะคะ แต่เขาเชื่อว่าระยะยาวเนี่ย เขาจะสามารถทำกำไรได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการฝึกที่จะทำให้เราไปสู่ AbundanceMindset กันค่ะ ซึ่งสรุปออกมาเป็น สี่ หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ก็คือการเปลี่ยนภาษาที่ใช้กับตัวเองค่ะ จากการที่เราบอกตัวเองว่าเราเนี่ยไม่มีโอกาส ให้กลับมาบอกตัวเองว่าโอกาสเนี่ยมีมากมาย เราสามารถที่จะคว้ามันมาเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ ก็คือการแบ่งปันก่อนที่จะรับกลับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชร์ข้อมูลความรู้ส่วนที่ตัวเองมีนะคะ ไปสู่ผู้อื่นเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความรู้ของเราไปใช้ต่อค่ะ รวมถึงการแนะนำลูกค้าและช่วยลูกค้าแก้ปัญหาค่ะ แม้ว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยจะไม่ได้มีผลประโยชน์กับเราเลยก็ตาม ข้อสามนะคะ ก็คือเรื่องของการตั้งเป้าหมายอย่างสร้างสรรค์ค่ะ เป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มองด้วยยอดของตัวเงินนะคะ แต่อาจจะต้องมากลับมามองว่า ณ วันนี้เราสามารถช่วยใครได้บ้างค่ะ ข้อสี่นะคะ เป็นข้อที่สำคัญมากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือ action การเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แหวนก็จะมีโจทย์นะคะ กลับไปให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองทำกันค่ะ ก็คือการเขียนประโยคสองประโยคนี้นะคะ ในทุกๆวันค่ะ ประโยคแรกนะคะ ให้เขียนว่าเราเนี่ยวันนี้เราสามารถช่วยใครได้บ้างค่ะ และประโยคที่สองนะคะ ก็คือ ณ วันนี้อยากให้โลกเนี่ยช่วยเราอย่างไรบ้างค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกลับไปทำได้ทันทีนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ลงมือทำแล้ว สิ่งสำคัญต่อมาก็คือเราจะต้องวัดผลของการลงมือทำนั้นค่ะ ว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เป็น AbundanceMindset หรือเปล่านะคะ ซึ่ง indicator ในการที่จะเป็นตัวชี้วัดนะคะ มันก็จะเริ่มมาจากการที่ ณ วันนี้มีโอกาสหรือว่าธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า รวมไปถึงเมื่อเราเจอแหล่งลงทุน เรามีความกลัวมากน้อยแค่ไหนค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องของการขยายเครือข่ายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแชร์ความรู้สิ่งที่เราทำนะคะ ว่าองค์กรของเราเนี่ยเติบโตไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Money Series นะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ หรือว่าสิ่งที่ทีมงานและแหวนเนี่ยอยากจะสื่อสารกับทุกคนนะคะ ก็คือเราอยากจะเติมเต็มความรู้ทางการเงินให้เพื่อนๆค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะได้ฟังคลิปการเงินของเรา และได้ความรู้ไปสักหนึ่งอย่างในต่อคลิปนะคะ นับว่าเป็นการที่ Money Series ของเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะ AbundanceMindset นะคะ คือสูตรลับเนี่ยให้คุณมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ค่ะ ฝึกเปลี่ยนจากการที่เราเนี่ยว่ากลัวที่จะขาดเนี่ยให้เชื่อว่ามีให้หยิบ และคุณจะเริ่มสร้างมูลค่าทางการเงินได้อย่างไม่มีวันหยุด เมื่อใจเปิดอย่างอุดม ทรัพยากรจะไหลมาไม่ขาดสายค่ะ